สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนก็จะมาทำคลิปนะคะ ตามหัวข้อคลิปแล้วก็ตามที่ได้ทำรูปปกไปเลยนะคะ ก็คือเป็นคลิปที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับทหารไทยนะคะ ซึ่งอันนี้หนูเองก็เป็นคนนึงนะคะที่มีความชื่นชอบของเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหนูก็เคยคิดมาก่อนก่อนที่แบบจะมาเรียนที่ไทยก็เคยคิดว่าอยากที่จะเรียนทหารไทยค่ะ อยากที่จะเป็นทหารไทยนะคะ แล้วเอ่อใช่ค่ะ ใครที่ติดตามอยู่จะรู้ดีว่าหนูอยากเป็นอยากเป็นค่ะ แล้วก็แต่ไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วอาจเราอาจจะไม่ได้เรียนในสายนั้น แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสุดท้ายก็เอ่อได้มาเรียนที่เมืองไทยอย่างน้อยก็ไม่ว่าจะเรียนอะไรก็จะทำมันให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ส่วนของเรื่องนะคะก็คืออ่าเป็นอ่ะเรื่องของที่ว่าเกี่ยวกับทหารไทยเนี่ยแหละค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแต่ก็ขอเล่าแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งหนูอ่ะเห็น เอฟ ซี นะคะที่เป็นทหารไทยนะคะ ได้เล่าให้หนูฟังนะคะว่าคือน้องตุ๊กตารู้ไหมว่าทหารไทยอ่ะมันการที่ว่าเราเลือกที่จะมาเป็นอ่ะคือมันต้องมีจิตใจที่ชอบจริงๆนะคะ แล้วก็ส่วนมากผู้ชายไทยอ่ะถ้าอายุถึง ยี่สิบเอ็ด ปีใช่ไหมคะ ยี่สิบเอ็ด หรือเปล่าคะ ยี่สิบเอ็ด ปีทุกคนจะต้องได้มาเกณฑ์ทหารนะคะ ไม่ว่าเราจะจับได้ใบดำใบแดง แต่ก็ใครที่จับได้ใบใบแดงหรือเปล่าคะจะได้เป็นใบดำไม่ได้เป็นใช่ไหมคะอ่ะนั่นแหละถูกปะเนี่ยนั่นแหละค่ะ ก็คือเห็นบอกว่าถ้าคนที่แบบว่าจับที่แบบที่แบบว่าไม่ได้เป็นอ่ะทุกคนแต่ว่าก็ต้องแบบอ่ามีแบบค่ะถ้าสมมติว่าเรียกให้ไปเข้าพบอะไรก็ต้องไปเงี้ยค่ะ อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะคะ แต่เห็น เอฟ ซี เล่าให้ฟังว่าคือน้องตุ๊กตารู้ไหมว่าคนที่แบบมาสมัครเป็นทหารจริงๆอ่ะคือคนที่แบบต้องมีจิตใจที่แบบว่าชอบมากจริงๆอ่ะแล้วรู้ไหมว่าการฝึกทหารอ่ะว่ามันหนักขนาดไหน ซึ่งหนูก็ไม่คิดว่าการฝึกทหารมันจะหนักเออแบบไหนแต่หนูก็ไม่ได้คิดแบบจนถึงขั้นกับว่าคงไม่ไหวเงี้ยเพราะแต่ละคนก็แบบเคยผ่านจุดนั้นมาผู้ชายไทยอ่ะเนาะส่วนพ่อสมศักดิ์ก็เคยเกณฑ์ทหารแต่ว่าพ่อไม่ติดนะคะ แต่ใจพ่ออยากเป็นทหารมากๆค่ะ นั่นแหละพ่ออยากเป็นทหารแล้วพ่อไม่ติดไม่ติดทหารค่ะพ่อไม่ติดพ่อก็เลยแบบอ๋อไม่เป็นไรแล้วด้วยความที่ว่าเอ่อพ่อเองก็อ่าด้วยความที่ว่าแบบมีหน้าที่อะไรด้วยก็เลยแบบไม่ได้ไปเรียนทหารด้วยความที่ว่าฐานะทางครอบครัวอะไรด้วยในช่วงตอนนั้นในเรื่องของการเงินอะไรด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนอ่าเห็น เอฟ ซี เล่าให้ฟังว่าการฝึกเป็นทหารนะมันมันเหนื่อยมากเลยนะน้องตุ๊กตาแบบฝึกแบบตากแดดตากลม ตากฝนตัวดำตื่นเช้ากินกับข้าว กินบางทีกินแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีใช่ไหมคะอันอันนี้เห็น เอฟ ซี เล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งแต่ละคนแล้วแต่ว่าเราอ่ะจะถูกให้ไปอยู่จุดไหนอะไรด้วยนะคะไม่อ่าแล้วแต่แบบการจัดการอะไรของแต่ละกองแต่ละอะไรเงี้ยนะคะ แล้วหนูเองก็เห็นแบบ เห็นทหารทหารแล้วเห็นเห็นทหารไทยนะคะ ซึ่งของเรื่องของการแต่งกายแต่งตัว ทุกคนจะแต่งตัวเป็นระเบียบ เรียบร้อย เป็นจะมีชุดที่แบบสำหรับฝึกแล้วก็ชุดที่แบบใช้ในการเอ่อเขาเรียกอะไร เคารพบูชาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคนคือใช้ในแบบออกสถานที่อะไรต่างๆ มันก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ แต่เท่าที่หนูเห็นตอนนั้นหนูเคยไปตาดเตยงาม ตาดตาดเตยงามก็คือตรงที่เป็นอ่า ชะอำนะคะ ชะอำเอ้ยเอ้ยพูดผิดตรงที่เป็นอ่า ระยองอะไรเงี้ยค่ะ ตรงที่ไปอะค่ะ ตรงที่ มีนางยักษ์นะคะ ทุกคนนั่นแหละไปทะเลตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นก็เป็นของค่ายทหารแล้วหนูก็เห็นว่าเออในการฝึกทหารนะคะ คือหาดเตยงามมันก็จะเห็นทหารเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าก็จะเป็นทางทหารเรืออะไรใช่ไหมคะทุกคนเนาะก็จะเห็นทหารในการฝึกนะคะ คือแล้วก็หนูไปที่กรุงเทพหนูก็เห็นตรงที่มีค่ายทหารเยอะๆนะคะอ่าก็เห็นว่าเฮ้ยทหารไทยอ่ะแบบ ตรงนั้นอ่ะจะเป็นตรงที่แบบว่าศูนย์รวมแบบของทหารกรมนั้นกรมนี้ใช่ไหมคะหนูก็จะเห็นแล้วก็มีปั๊มน้ำมันที่เป็นของทหารด้วยค่ะทุกคนแบบนั้นก็มีเหมือนกันแล้วหนูก็เห็นว่าเออในการฝึกเรื่องของทหารนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ คือแบบ ฝึกหนักจริง ๆ เห็นบางคนเล่าให้หนูฟังว่าบางคนฝึกทหารอ่ะแบบคนที่แบบว่าเขาไปฝึกแรกๆอ่ะคือแบบเขาไม่ไหวอ่ะเขาเป็นลมเป็นอะไรก็มีอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะเป็นลมไม่สบายโอ้โหแบบก็เลยเชื่อว่าใครผู้ชายไทยที่แบบผ่านการแบบว่าเป็นทหารมาอย่างเงี้ยก็จะแบบ สุดยอดเลยเรื่องของความอดทนเรื่องของอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง ที่ลาวไม่มีนะคะ แบบในการแบบว่าเออต้องไปเกณฑ์ทหารที่ลาวไม่มีแต่ว่าอันนี้ก็จะพูดถึงแค่เฉพาะทหารไทยว่าทหารไทยนะมีการฝึกหนักจริง ๆนะคะ จะไม่เปรียบเทียบกับทหารประเทศอื่นๆ เพราะว่ามันก็จะเข้าข่ายเรื่องของการเมืองแล้วมันจะทำให้อ่าอืมมันก็ไม่ดีนะคะทุกคนก็เลยโอเค พูดแค่เฉพาะ เท่าที่ เอฟ ซี เล่าให้ฟังมาแล้วเท่าที่ตัวเองจะรู้นะคะ แล้วก็ตัวเองก็เข้าไปดูว่าเอ้ยทหารหญิงล่ะ ในการฝึกเป็นยังไง ก็เห็นว่าเอ้ยการฝึกทหารหญิงก็มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน มันก็ฝึกหนักเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ว่าหนูแบบยังไม่เคยเห็นว่าเฮ้ยทหารประเทศอื่นทำไมแบบไม่เห็นฝึกหนักอย่างเงี้ยคือแบบพอมาเห็นประเทศไทยแล้วรู้สึกว่าฝึกหนักมากๆด้วยค่ะ แล้วก็มีหลายกรมมีอะไรด้วยค่ะ ซึ่ง หนูหนูไม่รู้ว่าแบบถ้าสมมติว่าเราจับได้ใบแดงแล้วเราได้เป็น มันไม่ได้เสียเงินต่อการเป็นใช่ไหมคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราจับได้ใบดำแล้วเราอยากเป็นเราก็ต้องไปเรียน อันนี้เราได้เสียเงินใช่ไหมคะ ในกรณีที่ว่าเราจับไม่ได้แล้วเราจากที่จะเป็นทหารเราก็ต้องไปเรียนใช่ไหมคะ ไปเรียนรอดอเอ้ย รอดอคืออะไร เรียนอะไรนะคะ มันไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร อ่า เรียนที่แบบว่าเป็นทหารนะคะ ไม่รู้ว่าเอ่ยถูกปะเนี่ยจำไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทุกคนก็หนูก็เข้าไปดูใช่ไหมคะ เข้าไปดูเรื่องของทหารเรือ ทหารอากาศ แล้วก็ ทหารบกใช่ไหมคะทุกคนซึ่งอ่าหนูก็แบบมี เอฟ ซี ที่แบบเป็นทหารเรือด้วย แล้วก็ทหารบกด้วย แล้วก็ได้เห็นแล้วก็การบินพวกนี้ด้วยค่ะ หนูก็เห็นแบบความแตกต่างของการฝึกของการออกรบอะไรต่างๆ คือบางคนก็แบบว่าได้ไปฝึกในแบบได้ไปออกรบไปอะไรด้วย คือแบบมันก็มีใช่ไหมคะแล้ว แต่ว่าเรื่องพวกเนี้ยพูดมากก็ไม่ได้ แต่ว่าอันนี้หนูก็อยากจะมาพูดในทางที่ว่า มันฝึกหนักจริง ๆ ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะหนูก็เข้าไปดูเนาะเข้าไปดูใน YouTube อะไรต่างๆ ก็เห็นว่าเป็นข่าวมาในช่วงก่อนๆอะไรเออมันก็ฝึกหนักจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแล้วก็ด้วยความที่ว่าพ่อนะคะพ่อสมศักดิ์นะคะ แบบเคยเกณฑ์ทหารแล้วก็อยากที่จะเป็นทหารนะคะ ก็หนูเองทำไมทำไมถึงอยากที่จะเป็นทหารในช่วงที่ว่าอยากจะเรียนไทยแรก ๆ แล้วตัดสินใจ คือทหารไทยอ่ะก็จะแบบถ้าเป็นคนไทยเป็นคนไทยเท่านั้นที่แบบถึงจะสามารถที่จะมาเป็นทหารไทยได้ใช่ไหมคะส่วนตัวหนูเองนะคะ ก็คิดว่า อ่าถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า แต่ก็มีความชอบแล้วก็มีความชอบของเรื่องนี้ เวลาที่แบบว่า เอฟ ซี เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยหนูเองก็จะมีความสนใจ แล้วก็มีความที่จะแบบ ศึกษาแล้วก็แบบนำมาเล่าให้ทุกคนฟังอะไรที่ไม่รู้ก็อยากจะถามอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ว่าอยากจะรู้อะไรไม่รู้ก็อยากจะถามนะคะ เพราะว่า และหนูเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็ผ่านนะจุดๆนั้นมาแบบคนที่ไปเกณฑ์ทหารแล้วเป็นทหาร และหนูก็เข้าไปดูรายละเอียดว่าเออเป็นกี่ปีอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเขาบอกว่าถ้าเราอ่า ไปสมัครเองอ่ะก็จะได้เป็นประมาณหกเดือน แต่ถ้าเราไปอ่าจับแล้วได้เป็นอ่ะก็ประมาณปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนใช่ไหมคะ หนูก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นบางคนก็บอกว่าเห็น เอฟ ซี เล่านะคะ บางคนบอกว่าพี่ไม่ได้อยากเป็นเลยอะไรประมาณเนี้ย บางคนก็ไปสมัครแล้วก็ได้เป็นไม่นานคือเราสมัคร ที่ชัวร์ๆก็คือประมาณหกเดือนอะไรหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจนะคะ อืมเห็น เอฟ ซี เล่าให้ฟัง แต่ก็ดีใจที่แบบมีคนเล่าให้ฟังหนูก็แบบเออเป็นความรู้รอบๆตัวกับตัวเรานะคะ ก็ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือ ชอบ อ่าชุดของเครื่องแบบข้าราชการไทยค่ะ เพราะว่าอะไรทำไมถึงชอบใช่ไหมคะ คือหนึ่งคือมันดูสวยแล้วก็สะอาดตาแล้วมันดูแล้วมันเป็นแบบเรียบร้อยอะค่ะทุกคนคือ มันไม่ใช่แค่ชุดของข้าราชการเท่านั้น การบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเอยทางรถทัวร์รถไฟ บนเครื่องบินเอยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนซึ่งการแต่งกายของพนักงาน แล้วก็ ข้าราชการนะคะ เป็นระเบียบที่เรียบร้อยมาก แล้วก็ทหารไทยตำรวจไทย เรื่องของอ่าทรงผมใช่ไหมคะก็จะแบบเป็นแบบเดียวกันหมดเลยแล้วก็เป็นอะไรที่โอ๊ยตกใจไอ้คิมโอ้ยอย่ามาอย่างนี้อีกนะตกใจ
อ้าว
เวลาเราอยู่ในกล้องเห็นไอ้คิมกระโดดกระโดดออกมานั่นแหละค่ะทุกคนพอได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันเท่มากๆค่ะคือสังเกตเวลาที่หนูเห็นทหารไทยตำรวจไทยก็จะแบบอุ๊ยผู้บ่าวทหารเท่หล่ออย่างประมาณนี้นะคะทุกคนเวลาที่เจ้าเห็นผู้บ่าวทหารเจ้ารู้สึกจังไดแบบ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์อะไรศูนย์แปดศูนย์ฮะ
ฮะ
อะไรศูนย์แปดศูนย์
ก็แจกเบอร์ไง
แจกเบอร์โอ้
ไม่ทักแจกเบอร์เลย
แจกเบอร์ทหารเลยคือตอนที่ไปหาดเตยงามใช่ไหมคะหนูไปเจอทหารเจอทหารแล้วแบบทหารที่ยืนแบบหน้าป้อมแบบเข้าเข้าไปเพราะมันเป็นทะเลที่แบบว่าอยู่ที่ทหารใช่ไหมคะอยู่ข้างในค่ายทหารก็จะเห็นทหารแบบมายืนทำความเคารพแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหล่อไหม <laughs> คือถามว่าหล่อไหมมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะคนเราหล่อหล่อเขาหล่อเรามันไม่เหมือนกันไงดีเขาดีเราก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะแต่สิ่งที่ทำให้มองแล้วแบบ
อยากได้ฟิลเตอร์อะ
ดูดีมากมันไม่มีฟิลเตอร์เออมันมีแต่ว่าไม่รู้อะมันถ้าใครสวยก็ขึ้นเลย
มันก็สวยอยู่เราก็สวย
สวยหน้ามันเนียนมาก
แต่เธอไม่มีฟิลเตอร์
มันไม่มีมันต้องไปใส่เอง
มันมีแต่เธอปรับไม่เป็น
เออเราใส่ไม่เป็นเออ
ก็บอกว่าเธอปรับไม่เป็น
ไม่เป็นไรเราก็สวยอยู่ถึงแม้เราอาจจะไม่มีแบบฟิลตรงฟิลเตอร์ก็มันไปแล้วหรอกลับไปหรอโอเคมันจะกลับกรุงเทพโอเคเดินทางปลอดภัยอีหลาไปถึงแล้วถึงด้วย
ไม่ได้ไปตรงนี้
ฮะ
เตรียมเตรียมเตรียมตัว
อ๋อเตรียมเตรียมโอเคนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะชุดที่ใส่ก็จะมีหลายแบบนะคะทุกคนเช่นชุดของทหารบกเรืออากาศก็หล่อดีค่ะหล่อดีแล้วก็
หล่อดีเท่ากับ
เท่ากับหล่อมาก <laughs> ชอบมีความชอบเรื่องของนี้ด้วยแล้วก็นั่นแหละค่ะครูก็ชุดของครูไทยก็สวยสวยน่ารักแล้วก็ชุดของทหารตำรวจก็
คะ
ใช่ค่ะ
ก็คะ
อืมชุดแบบโอเคเลยอย่างเงี้ยค่ะแบบรัดรูปแล้วสังเกตดูนะคะว่าทหารตำรวจแต่ละคนอ่ะหุ่นดีมากเท่าที่เจอแบบเท่าที่เห็นทหารที่อยู่ในแบบในค่ายอ่ะคือแบบแต่ละคนคือหุ่นดีแบบสุดๆเลยเจอแต่คนแบบหุ่นดีๆแล้วคนสูงๆทั้งนั้นอ่ะ
เหรอคะ อิน interview ตัวเองเป็นภาษาอังกฤษสิ
ไม่เอาอ่ะแล้วก็เอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าอะไรคะถ้าความสูงไม่ได้เขาก็ไม่เอาใช่ไหมทหาร ฮะ
เราเห็นวันนั้นเขาก็ไม่ได้สูงนะ
ใคร
เราเห็นในในค่ายเขาก็ไม่ได้สูงนะ
มาบอหมายถึงว่าแบบ หกสิบเท่าไหร่ขึ้นบอกหนูไม่แน่ใจว่าทหารทหารต้องสูงเท่าไหร่ตำรวจปะ หนูไม่แน่ใจค่ะว่าทหารตำรวจเขาต้องวัดกันที่ความสูงหรือเปล่าลืมดูเลยมันต้องวัดกันอยู่แล้ว บางคนอยากเป็นทหารแทบตายก็ต้องวัดวัดให้แบบให้มันถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ หนูว่าเป็นได้อยู่มั่งคิดว่า เดี๋ยวไม่โตเออ นั่นแหละแต่โคตรสูงชอบชุดเครื่องแบบเขาหล่อเท่มากค่ะ เวลาเห็นแบบ เวลาในกระเป๋าเวลาเห็นแบบทหารเดินผ่านใช่ไหมคะก็แบบ โอ้ ตำรวจเดินผ่านก็โอ้กระเป๋าที่ไปเรียนค่ะนั่นแหละแล้วก็ รวมๆก็คือดีมากๆแล้วก็ เพิ่งมารู้อีกทีแล้วก็เข้าไปดูอีกทีว่า แล้วก็เพิ่งไปรู้อีกทีว่าสุดยอดเลยเรื่องของการแต่งกายแบบเรื่องของการแต่งกายแล้วก็ ในกระเป๋า เออนั่นแหละ แล้วก็เรื่องของอ่าการแต่งกายแล้วก็เรื่องของการฝึกนะคะฝึกหนักมากแบบหนักจริงๆหนักเพราะว่าอ่าเห็นมาแล้วก็คือหนักจริงๆแบบคนที่แบบไปเรียนมาคนที่ผ่านจุดๆนั้นมาก็บอกแล้วว่ามันฝึกหนักมากๆนะคะแต่ก็ สุดยอดค่ะ เดี๋ยวไปหาให้แป๊บนึงก็นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องเตงก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในด้วยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาเล่าเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาเรียนรู้จากทุกคนใครที่อยาก บอกอะไรก็บอกได้นะคะเกี่ยวกับทหารไทย พร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะเดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสบายดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย